นี่บ่
ยืนเลยแม่ปุ้ยมาถวายผ้ากับหนูก่อน
จ้า
นะคะ
เออ
ของเก่า นะคะ นี่ค่ะแม่ปุ้ยยกเลยไม่ข้างติดก็ได้ออมมัน
เอาจับพร้อมกันแม่จับพร้อมกัน เอาสาธุ เดี๋ยวตั้งใจรับพรนะ
ได้ ค่ะ
อ้าวปล่อยมือจ้า ตั้งใจรับพรพระนะ ด้วยบุญกุศลที่โยมทั้งสองได้น้อมนำผ้าถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้ก็ขออำนาจแห่งบุญนี้รักษาให้สุขทั้งกายทั้งใจทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายใดก็อย่าได้มาของทานให้มีความสุขยิ่งยืนนานภายใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญใฝ่ธรรมคุณพระพุทธศาสนาให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เอาไว้ใช้สร้างบารมีให้ทรัพย์สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดินเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น จะเดินทางไปหนตำบลใดก็ขอให้มีความปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้เป็นที่รักเกรงอกเกรงใจของทั้งมนุษย์และเทวาทั้งหลายเมื่อถึงคราวนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาคราวใดก็ขอให้มีใจหยุดใจนิ่งก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมให้ได้เข้าถึงธรรมะภายในขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดถึงพระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุโมทนา
แห้งย่านบ่ได้อันมาเอาอยู่ไหมน่ะ
เมื่อนั้นมากบ่มีไผอยู่
อันอยู่ในเฮือนนั่นล่ะบ่เอิ้น
บ่ เอิ้นอยู่แต่ว่าแบบ เกรงใจเนาะมันมืดแล้วเนาะ
จ้ะ
พระเป็นพระมันว่าเป็นโยมเลยจริง
เออนะ
จะได้ขายดีอยู่บ่
จ้ะได้ขาย
ได้ขายอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกช่องไหนล่ะยูทูบ
ช่องนาคราชแบรนด์ Official ค่ะก็ต้องไปติดตามนะครับมันเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ชีวิตจริง
อ๋อ
มันเหมาะสมปานใดเพราะว่าการบอกกันจาค่ะนะคะสาธุค่ะ
จ้าจ้าสาธุโมทนาโมทนาจ้า
ฝนตกแล้ว พระอาจารย์มาเอาไม้โบราณใช่ไหมคะไม้โบราณเกิดจากหยังสากม่องอ่ะสินี่หยัง
ไม่แต่
ไม่แต่
ไม่แต่สมัยตะกี้ไปเรื่อยเอาแม่นี่เป็นคนไปเรื่อย
อ๋อ แม่เป็นคนไปเรื่อยเอง
ถูกต้อง แม่ไปให้ทานเพิ่นเอาไปเฮ็ดอหย่างหมดให้ทาน
อ๋อ โอ้ยขนลุกค่ะขนลุกค่ะ FC บอกว่า FC บอกว่าทำบุญแบบนี้แบบไม่ได้วางแผนมาก่อนจะถูกหวยนะเคซี่เพิ่นว่า
ไม่ได้วางนะคะไม่ได้วาง
นะคะ จะถูกหวยนะคะ FC
68
ขอบพระคุณมากๆค่ะสาธุค่ะอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มีบุญอยู่ที่ไหนก็ได้บุญขอบคุณค่ะตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะนะคะ พระอาจารย์ลูกเมื่อกี้อยู่ที่วัดไหนคะ
อยู่วัดภูพานบอกวัดอันอย่างนั้นล่ะ
อำเภอไหน
แล้วยังเหมือนเพิ่นอยู่อำเภอ
อยู่อำเภอไหนยาย
ภูพานบ่เหรอ
ปาดมาจากอำเภอภูพานนะคะเราหนูยังได้มีโอกาสถวายผ้า ไม่มีคำว่าบังเอิญจริงๆค่ะผ้าคลุมไหล่นะคะสีแก่นขนุนถวายพระของน้องเคซี่ นะคะเป็นผ้าอีกหนึ่งผืนที่พี่นานะคะเมตตาไว้นานแล้วนะคะแต่น้องเคซี่อ๋อท่าแรกแต่น้องเคซี่ไม่ได้
ก็อยู่สกลนั่นแหละอยู่สกล
จะเอาไปถวายนะคะแบบว่าวันเดียวหมดเลยไม่ได้นะคะ ราคาก็คือนะคะ
บ่ลืมเนาะจะกินแหวน
ระลึกว่านะคะขอให้มีบุญสัมพันธ์นะคะผ้าแต่ละผืนนะคะประมาณนี้คือขอพรนะคะขอบคุณแม่ปุ้ยค่ะ
หลบหลบล้อล้อ
ฝนกระหน่ำเลยค่ะฝนตกหนักมากค่ะ ฝนตกแห้งกลับบ้านบ่ได้กลับบ้านบ่ได้ไปซอยแม่ปุ้ยเนี่ยฝนตกหนักมากพรุ่งนี้วันพระค่ะ FC เห็นไหมคะเราได้ทำบุญ FC ที่เห็นน้องเคซี่นะคะ ก็จะได้บุญไปด้วยนะคะถามว่าน้องเคซี่นะคะเป็นคนที่เลวร้ายไหมก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะแต่บางครั้งก็หลุดบ้างนะคะคนเรามันก็มีจริตที่ต่างกันนะคะแต่ก็ไม่ได้มีนะคะจิตใจที่ไม่ดีตลอดเวลาขอบคุณทุกท่านที่เมตตาผ้าคลุมไหล่นะคะหนูจะกลับบ้านนะคะไปหาพ่อกับแม่ไปอยู่กับครอบครัวไปเอาผ้าคลุมไหล่นะคะมีโอกาสมีปัจจัยนะคะก็อุดหนุนผ้าคลุมไหล่น้องเคซี่ด้วยนะคะ คุณยายเมื่อกี้เราก็ได้บุญกันเนาะนะคะเลิศมากสาธุค่ะวันนี้นะคะชาวบ้านได้อิ่มท้องนะคะ แล้วก็ดวงวิญญาณต่างๆที่นะคะได้รับบุญกุศลไปด้วยนะคะเมื่อกี้หน้าตาพระอาจารย์อิ่มเอมมากๆเลยให้พรเราด้วยนะคะตอนนี้ฝนก็ตกค่ะนะคะ ฝนตกค่ะฝนตกหนักค่ะพี่ติ๊กบุญมาถึงคนดีขอบคุณค่ะพี่พิมพ์สนีอนุมาทนาบุญกับเคซี่ด้วยพี่สุบินขอบคุณค่ะแม่นาได้บุญหลายๆจ้าพี่นาฮ่องกงนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ เงินเข้ากี่บาทนี่นะคะขอบพระคุณค่ะถามว่าทำไมน้องเคซี่ไม่ทำเองล่ะทำไมจะต้องเป็นสะพานบุญล่ะทำไมไม่ถวายเองตัวเองขายเองก่อนที่หนูจะทำผ้าออกมานะคะหนูถวายไป9ผืนแล้วนะคะแล้วก็ถวายมาตลอดนะคะหนูก็ต้องกินต้องใช้เนาะหนูก็ต้องอาศัย FC อย่างนี้ละค่ะทุกท่านต้องเข้าใจน้องเคซี่ด้วยนะคะเราไม่ได้มาหาผลประโยชน์แต่เรามาหาทำมาหากินเพื่อดำรงชีพนะคะ บ้านในโฟติก็ฝนตกนะคะน้องหมาก็อยู่ข้างนอกค่ะนะคะ คุณลูกค้าก็กลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าฝนตกค่ะ
ฝนตกเมือ
นะคะ ได้ติดตามช่องนาคราชแบงค์ Official ไหมนี่
จักเบิ่งไปวันพุธที่ผู้เดียว
เออ อย่าดูมากมาย ดูมากมายไม่ได้ มันจะปวดหัว ฝนตกแดดออกค่ะ นะคะ ก็นะคะ ไปดูคลิปต่อด้วยนะคะ FC นะคะ
ฟันจะพูด ฝนรั่ว
ท่านนี่บ่
ยืนเลย แม่ปุ้ยมาถวายผ้ากับหนูก่อน
มา มา มา
นะคะ
เออ
ของเก่านะคะ นี่ค่ะ แม่ปุ้ยยกเลย ไม่ข้างติดเลยออกมัน
เอาจับพร้อมกันแม่ จับพร้อมกัน เอา สาธุ เดี๋ยวตั้งใจรับพรนะ
ค่ะ
อ้าว ปล่อยมือจ้า อ้าว ตั้งใจรับพรพระนะ ด้วยบุญกุศลที่โยมทั้งสองได้น้อมนำผ้าถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้ ก็ขออำนาจแห่งบุญนี้รักษา ให้สุขทั้งกายทั้งใจ ทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายใดๆ ก็อย่าได้มาของพาน ให้มีความสุขยิ่งยืนนานภายใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญใฝ่ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เอาไว้ใช้สร้างบารมี ให้ทรัพย์สมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ที่นั่งที่นอนที่ยืนที่เดิน เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น จะเดินทางไปหนตำบลใดก็ขอให้มีความปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน ให้เป็นที่รักเกรงอกเกรงใจของทั้งมนุษย์และเทวาทั้งหลาย เมื่อถึงคราวนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาคราวใดก็ขอให้มีใจหยุดใจนิ่ง ก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้เข้าถึงธรรมะภายในขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุด ถึงพระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุโมทนา
เอ้ย ย่านบ่ได้มาเอาอยู่ไหมนะ
มื้อนั้นมาบ่มีไผอยู่
อันอยู่ในเฮือนนั่นล่ะ บ่เอิ้น
เอิ้นอยู่ แต่ว่าแบบเกรงใจเนาะ มันมืดแล้วเนาะ
จ้ะ
พระเป็นพระเพิ่นมาเป็นโยมเลยจริง
เออนะ
จะได้ขายดีบ่
จ้ะ ได้ขาย
ได้ขายอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกช่องไหนล่ะ ยูทูบ
ช่องนาคราชแบรนด์ Official ค่ะ บ่ต้องไปติดตามหรอกค่ะ มันเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ชีวิตจริง
อ๋อ
มันบ่สมเหมาะสมปานใด เพราะว่าการบอกกันจาค่ะนะคะ
จ้า จ้า สาธุโมทนา
ฝนตกแล้ว